สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลย หรือนะคะ หรือสายด่วนได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะนะ วันนี้นะคะทางช่องพระบ้านบายหนูสุมาใน อี พี ที่ สามร้อยหกสิบ ค่ะ ราคาเริ่มต้นเพียงองค์ละ สามร้อย บาท สี่ องค์ หนึ่งพัน นะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ องค์ละ สามร้อย บาท สี่ องค์ หนึ่งพัน นะคะ พี่คะ จัดส่งฟรีกันเหมือนเดิมเลย เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการแรกรายการที่หนึ่ง วันนี้เสียงไม่ค่อยจะมีนะคะนะ ห่างหายไปสองวัน <coughs> ไม่ค่อยสบายนะคะอ่ะรายการแรกรายการที่หนึ่งนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่อีจ้ะเนื้อทองแดงรมดำนะคะพี่ขาเนี่ยนะเหรียญหลวงปู่อีนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำปีสองสี่เจ็ดสามนะคะสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะสวยๆแบบนี้เลยขอบข้างเป็นแบบนี้นะคะ ตัวเหรียญนะคะ สภาพผ่านการใช้งานมา รายการที่หนึ่งนะคะสามร้อยบาท เหรียญหลวงปู่อีนะคะ ปีสองสี่เจ็ดสามเนื้อทองแดงรมดำ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่หนึ่ง รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สอง รายการที่สองนี้นะคะ เป็นพระหูยานเนื้อชินค่ะ เนี่ยนะคะ พระหูยานเนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย นะคะ พระหูยานเนื้อชินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สีสวยเดิมๆนะคะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย เนื้อชินแห้งๆ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สอง สามร้อยบาทค่ะ พระหูยานเนื้อชินนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สอง รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สาม เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะ พระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆเนื้อหนึบๆเนื้อผงแห้งๆมวลสารชัดเจนแบบนี้เลย นะคะ มวลสารชัดเจนสวยๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ เป็นพระเนื้อผงแห้งๆไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ รายการที่สามนี้สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋า องค์นี้นะสามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่สี่ รายการที่สี่นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสองเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสองเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ดอกจันตรงสวยสภาพดีนะคะ ขอบข้างเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ ขอบข้าง สวยเดิมสภาพดีนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสองเนื้อทองแดงรมดำรายการที่สี่ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ห้า เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะองค์นี้ พระปิดตาเก่าๆนะคะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนเลย นะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆดำๆนะคะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้ รายการที่ห้า สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ห้า เนี่ยนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ เก่าๆดำๆแบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้า รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่หก รายการที่หกนี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อสีทองติดเม็ดแร่ค่ะ เนี่ยนะคะ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นเนื้อสีทองสวยแบบนี้เลย สภาพเคยผ่านการใช้งานมาติดเม็ดแร่มาแบบนี้นะคะ ในเนื้อพระเลยนะ สีสวยนะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นการหล่อโบราณ จะมีเม็ดแร่ติดเข้ามาในเนื้อแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่หก สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หก รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่หกเก้านะคะ เหรียญหลวงพ่อกั่น ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สวยเดิมเก่าๆแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่เจ็ด เหรียญหลวงพ่อกั่นปีสองสี่หกเก้า เนื้อทองแดงรมดำสวยเก่าสภาพดี สภาพเคยผ่านการใช้งานมาแบบนี้นะคะ รายการที่เจ็ด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่เจ็ด รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่แปดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ องค์นี้ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าๆแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้ นี่นะ สวยเดิมเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่แปด สามร้อยบาทนะคะ รายการที่แปด สวยๆแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อผง เอ่อ เป็นเนื้อว่านนะคะ เนื้อว่านแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สามร้อยบาท รายการที่แปด พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ จะส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะจ๊ะที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จะส่งฟรีทุกรายการเหมือนเดิมนะคะ นะ รายการนี้เป็นรายการที่แปด สามร้อยบาทค่ะ ช่วงนี้อากาศแปรปรวนนะคะ พี่ๆ ป้องกันให้ดีนะคะ เรื่องโควิดนะคะ นะ อันตรายรอบด้านเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่แปดค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่เก้า เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์มีรอยจานยันด้วยนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ จะพุงป่องๆแบบนี้เลย เขาเรียกพิมพ์อะไรก็ไม่ทราบนะ เป็นเนื้อเมกสิทธิ์ค่ะ พุงป่องๆแบบนี้มีรอยจานนะคะ สวยเดิมค่ะ สวยเดิม สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะ พระปิดตาแบบนี้นะคะ รายการที่เก้า สามร้อยบาทค่ะ รายการที่เก้า รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบ รายการที่สิบนี้นะคะ เป็นพระคงเนื้อดินนะคะ องค์นี้ พระคงเนื้อดินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระคงนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนื้อดินนะคะ สวยๆสภาพดี เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบ เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการหนึ่งหนึ่ง เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เนี่ยนะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อสีทองนะคะ ปิดทองมาทั่วทั้งองค์เลยนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ปิดทองเก่าๆมาทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยค่ะ สภาพดีนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา เนี่ยนะ สวยเดิมเลยนะคะ องค์นี้ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสอง เป็นเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วหรือเปล่านะคะ นะ ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วหรือเปล่านะคะ พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะ ส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะจ๊ะ พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อรายการที่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสอง รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามนี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะ พระปิดตาเนื้อเมฆพัดเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เก่าๆสวยๆด้านหลังมีรอยจานยันแบบนี้ค่ะ สวยเดิมนะคะ สภาพดี เนี่ยนะคะ เนื้อเมฆพัด รายการนี้เป็นรายการที่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสี่ เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ ติดเม็ดแร่ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินติดเม็ดแร่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ สวยเดิมสภาพดี เนี่ยนะคะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงิน ติดเม็ดแร่มาแบบนี้ รายการที่สิบสี่ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสี่ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบห้า เป็นเหรียญเนื้อชินนะคะ เป็นเหรียญเนื้อชินไม่ทราบที่ไม่ทราบพิมพ์นะคะพี่ขา เก่าๆเนื้อชินแห้งๆแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่าชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ ส่วนด้านหลังเหรียญเนื้อชินนะคะ จะมีรอยจานยันให้เห็นนะคะ สวยๆแบบนี้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังค่ะ เนี่ยนะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลยนะคะ ตัวเหรียญเป็นเหรียญเนื้อชินเก่าๆสวยๆ เนื้อชินแห้งๆ มีรอยจานยันด้านหลังรายการที่สิบห้านี้ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาทรายการที่สิบห้า พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูก ราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน จะส่งฟรีกันทุกรายการเหมือนเดิมเลย สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีกันทุกรายการเหมือนเดิมไม่บวกเพิ่มนะ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะพี่ขา รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบห้า รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบหก เป็นพระขุสะเนื้อผงนะคะ เนี่ยนะ พระขุสะเนื้อผงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่าสวยๆชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้สภาพเริ่มดูดีนะ สภาพดูดีนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นพระขุดสะเนื้อผง ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ มวลสารชัดเจนดูดีแบบนี้เลยทั่วทั้งองค์นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบหก สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบหก รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบเจ็ดนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงรมดำไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิม เนื้อทองแดงรมดำไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง ด้านหลังเป็นยันสวยๆขอบข้างดูดีทั้งสองข้างเลยเนี่ยนะคะ สวยสภาพดีแบบนี้เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่สิบเจ็ด สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเจ็ด สวยๆแบบนี้นะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบแปด รายการที่สิบแปดนี้นะคะ เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินปิดทองเก่าๆมาทั่วทั้งองค์เลยเนี่ยนะคะ พระท่ากระดานเนื้อชินนะคะ ปิดทองเก่าๆสวยๆนะคะ ทั่วทั้งองค์ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเดิมเนื้อชินแห้งๆนะคะ เนื้อชินแห้งๆสวยๆเดิมๆแบบนี้ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะคะ องค์นี้ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้านี้นะคะ เป็นพระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆดำๆนะคะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลย ไม่ทราบพิมพ์นะคะพี่ขา ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆดำๆนะคะ คราบกุคราบเก่าตามซอกจะเห็นชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ มาสภาพไหนไปสภาพนั้นนะคะ มาสภาพเดิมๆเลย รายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้า สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเก้า เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบเก้าค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อปาน เนื้อดินพิมพ์ขี่นกสาลิกา เนี่ยนะคะ หลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่นกสาลิกาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ มวลสารชัดเจนแร่ดอกมะขามเห็นสวยชัดเจนแบบนี้เลย เป็นเนื้อดินแห้งๆนะคะ ผงจุกเก่าๆ เนี่ยนะคะ หลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่นกสาลิกาแบบนี้ รายการที่ยี่สิบนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบ หลวงพ่อปานเนื้อดินนะคะ พิมพ์ขี่นกสาลิกา สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สองหนึ่ง รายการที่สองหนึ่งนี้นะคะ เป็นพระกิ่งห่มปาวเลศนะคะ พระกิ่งห่มเนื้อสีทองสวยแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระกิ่งห่มปาวเลศ หล่อห้าเป็นเนื้อสีทองสวยแบบนี้เลยค่ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐาน มีเสียงกิ่ง มีเสียงกิ่งค่ะ เป็นเนื้อสีทองแบบนี้ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาทนะคะ พี่ขา องค์นี้นะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ ยี่สิบสอง รายการที่ ยี่สิบสอง นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้สภาพใช้ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เป็นเนื้อทองแดงเก่าๆสภาพใช้ ตัวเหรียญเป็นปี สองห้าหนึ่งเก้า ค่ะ สวยเดิมสภาพดีขอบข้างดูดี สภาพเคยผ่านการใช้งานมา รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ ปี สองห้าหนึ่งเก้า เนื้อทองแดงเก่าๆหน้าตาชัดเจนแบบนี้สภาพใช้ รายการที่ ยี่สิบสอง สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบสอง พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน จัดส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ สายด่วนติดด่วนกันได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จะส่งฟรีทุกรายการเหมือนเดิมนะคะพี่ขา รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบสาม เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้ นี่นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นเนื้อผิวแห้งๆนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐานสวยเก่าสภาพใช้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ ยี่สิบสาม รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะ เก่าๆแห้งๆ ลงรักเก่าๆมาแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินค่ะ ลงรักเก่าๆแห้งๆ สภาพดี สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ องค์นี้สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลย รายการที่ ยี่สิบสี่ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ ยี่สิบสี่ พระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ ลงรักเก่าๆแห้งๆร่อนๆมาแบบนี้เลย สามร้อยบาท รายการที่ ยี่สิบสี่ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบห้า รายการที่ ยี่สิบห้า นี้นะคะ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญอาจารย์ฉิมนะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฉิมนะคะ ตัวเหรียญนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำ เนี่ยนะคะ เหรียญพระอาจารย์ฉิมวัดสันตินะคะ จังหวัดเชียงใหม่ปี สองห้าหนึ่งสาม นะคะ เหรียญอาจารย์ฉิมนะคะ วัดสันติ จังหวัดเชียงใหม่ วัด อ่า วัดสันติธรรมนะคะ ใช่ไหม เนี่ยนะคะ วัดสันติธรรม จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เหรียญเป็นปีสองห้าหนึ่งสาม เนื้อทองแดงลมดำเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เหรียญอาจารย์ฉิมนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้า สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบห้า รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบหก รายการที่ยี่สิบหกนี้นะคะ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สภาพดี สภาพสวยนะคะ เนี่ยนะ เนื้อดินแห้งๆ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบหก สามร้อยบาทค่ะ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบหก รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงหลวงปู่ยิ้มนะคะ นี่องค์นี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงหลวงปู่ยิ้ม ลงรักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เป็นพระเนื้อผงลงรักเก่าๆแห้งๆร่อนๆมาแบบนี้เลยค่ะ พระปิดตาเนื้อผงหลวงปู่ยิ้มลงรักนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนี้ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ <coughs> รายการที่ยี่สิบแปดนี้นะคะ เป็นพระเนื้อชินสนิมแดงองค์นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอู่ทองหรือเปล่านะคะ เป็นสินอู่ทองหรือเปล่าน้องก็ไม่แน่ใจนะ ส่วนตัวเป็นแบบนี้นะคะนะ เป็นเนื้อชินสนิมแดงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะนะ เป็นเนื้อชินสนิมแดงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบแปด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบแปด เนี่ยนะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบแปด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตแล้วนะคะ วันนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเซตแรกเนาะ รายการเซตที่หนึ่งนะคะ องค์ละแปดร้อยบาท เนี่ยนะคะ รายการเซตที่หนึ่งองค์ละแปดร้อยบาท เดี๋ยวเริ่มจากอ่าเห็นเจ้าของเดิมเขาเรียกว่าหมากทุยนะคะ หมากทุยองค์นี้นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ลงรักเก่าๆร่อนๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ หมากทุยไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ ลงรักเก่าๆแห้งๆร่อนๆแบบนี้เลยนะ แปดร้อยบาทค่ะ แปดร้อยบาทนะ สวยๆแบบนี้เลย แปดร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นตะกรุดหนังเสือปิดทองเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นตะกรุดหนังเสือ ปิดทองเก่าๆมาทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย สภาพเก่าสภาพสวยนะคะ แปดร้อยบาทนะคะ แปดร้อยบาท ตะกรุดหนังเสือนะคะ แปดร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ หล่อติดขี้เบ้ามาแบบนี้ นี่นะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ หล่อติดขี้เบ้าเก่าๆสวยๆมาแบบนี้เลย นี่นะคะ สวยเดิมสภาพดี นี่นะ หล่อติดขี้เบ้ามาทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย แปดร้อยบาทนะคะ แปดร้อยบาท รายการเซตที่หนึ่งนะคะ องค์ละ แปดร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นเซตที่สอง เซตที่สองนี้นะคะ องค์ละ สองพัน บาทค่ะ เป็นเลี่ยมเงินนะ เริ่มจากนะคะ เริ่มจาก เหรียญนี้นะคะ เป็นพระไพลีค่ะ เหรียญนี้เป็นพระไพลีเนื้อเงินลงยานะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อเงินลงยานะคะพี่ขา มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆ ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่เก้าห้านะคะ เหรียญเนื้อเงินลงยา ปีสองสี่เก้าห้า มาพร้อมเลี่ยมเงินสวยๆแบบนี้เลย นะคะ สองพัน บาทนะคะ สองพัน บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญโชคดีค่ะ เหรียญโชคดีเนื้อสีทองสวยสภาพดีแบบนี้เลย ตัวเหรียญนะคะ เป็นเหรียญโชคดีของหลวงพ่อเกษมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ด้านหลังเป็นหนูแบบนี้ ด้านหลังเป็นหนูแบบนี้เลยค่ะ ปีสองห้าสามสองนะคะ ตัวเหรียญนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อสีทองแบบนี้เลยค่ะ เหรียญโชคดีของหลวงพ่อเกษมมาพร้อมเลี่ยมเงินสวยๆหนาๆนะคะ เนี่ยนะ สองพัน บาทนะคะ สองพัน บาท องค์นี้เพิ่งปลดออกมาจากเชือกเลยนะ มันก็จะเดิมๆหน่อยนะคะ นะ อ่ะ สองพัน บาทนะคะ เหรียญนี้ เนี่ยนะคะ เซตนี้นะคะ องค์ละ สองพัน บาทนะคะ เป็นเลี่ยมเงิน อันนี้เป็นเหรียญเงินนะ สองพัน บาท รายการต่อไปนะคะ มีอยู่องค์เดียว นะคะ เซตที่สามนะ มีอยู่องค์เดียวนะคะ องค์นี้ นะ มีอยู่องค์เดียวเลย นะ เนี่ยนะคะ เซตที่สาม องค์เดียวเลย เป็นงาค่ะ เป็นงาแกะสิงหลวงพ่อเดิมนะคะ งาแกะสิงนะคะ หลวงพ่อเดิมสวยๆแบบนี้เลย นะคะ สภาพผ่านการใช้งานมา เก่าๆสวยๆ ตัวอ้วนๆอวบๆแบบนี้เลยค่ะ <coughs> เนี่ยนะคะ ตัวอ้วนๆอวบๆแบบนี้เลย สวยเดิมสภาพดีนะคะ องค์นี้ งาแกะสิงหลวงพ่อเดิม รอยสิวของเขานะคะ จะสวยแบบนี้เลยค่ะ ธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะ เป็นงาแกะสิงองค์นี้ประกันงานะคะ สามพัน บาทค่ะ องค์นี้นะคะ น้องปล่อยนะคะ ปล่อยแบบ สุดๆเลยนะ สามพัน บาทนะคะ งาแกะสิงห์หลวงพ่อเดิม สามพัน บาท นี่นะคะ รายการเซตที่สาม สามพัน บาท จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน จะส่งฟรีกันทุกรายการเหมือนเดิมเลยนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ สุดท้ายนี้ น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ